เมืองท่าสาปที่ราบริมน้ำปัตตานี มีเรื่องราวความเป็นมาที่ดี ให้ได้จดจำ วันนี้คือเมืองอุดมสมบูรณ์ เมืองท่าสาปมีคมนาคมที่สะดวก รวดเร็ว ตำบลก้าวหน้าการศึกษาก้าวไกล เรารักและคอยใส่ใจทุกคน อยู่ที่ใด ก็ไม่เท่าสุขใจเหมือนที่นี่ จะกี่ร้อยวันพันปี ที่นี่จะเป็นจุดรวมสำคัญ และในวันนี้ ทุกคนจะรวมเป็นหนึ่ง แม่น้ำจะคอยเชื่อมใจ และหล่อเลี้ยงเรา ป่าไม้ภูเขาทำนั้นจึงสมบูรณ์ นี่เป็นจุดเล็กๆ ที่สร้างทำเลการค้า สืบทอดกันมายาวนาน เก็บรักษาไว้ และนี่คือเมืองแห่งความรุ่งเรือง ท่าสาปเป็นหนึ่งเดียว Here we go. One, two, one, two, three. นี่คือเมืองท่าใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำปัตตานีเรามีประวัติศาสตร์ที่สืบทอดมายาวนาน แม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรี หล่อเลี้ยงชีวิตให้พวกเราชาวยะลา สะพานข้ามแม่น้ำหรือสะพานข้ามแยก พวกเราพัฒนาใส่สุดใจไม่เคยแยก อยู่ห่างจากตัวเมืองแค่ 4 กิโลเมตร เราก็จุดขยายตัวเศรษฐกิจและชุมชน ตลาดท่าแพอาหารพื้นเมืองร่อยจังฮู้ท่าแพท่าสาบคือจุดศูนย์กลางของทุกวัย เขาก็ปั่นอีกที่เราว่าไม่แพ้ชาติใดวิวสวยธรรมชาติทำให้คนต้องจดจำ อยู่ที่ใด ก็ไม่เท่าสุขใจเหมือนที่นี่ จะกี่ร้อยวันพันปี ที่นี่จะเป็นจุดรวมสำคัญ และในวันนี้ ทุกคนจะรวมเป็นหนึ่ง แม่น้ำจะคอยเชื่อมใจ และหล่อเลี้ยงเรา ป่าไม้ภูเขาทำนั้นช่างสมบูรณ์ นี่เป็นจุดเล็กๆ ที่สร้างทำเลการค้า สืบทอดกันมายาวนาน เก็บรักษาไว้ และนี่คือเมืองแห่งความรุ่งเรือง ท่าสาปเป็นหนึ่งเดียว ท่าสาปเป็นหนึ่งเดียว
สมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ กลุ่มลูกเหรียง โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ได้ดำเนินโครงการพัฒนาจังหวัดต้นแบบ เพื่อสุขภาวะเด็ก เยาวชน ครอบครัวในจังหวัดยะลา มาเป็นปีที่ 3 ในพื้นที่ตำบลต้นแบบ 3 ตำบล ประกอบด้วยตำบลปุโรง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา เทศบาลตำบลท่าสาป อำเภอเมืองจังหวัดยะลา และตำบลบาโงยสิแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา โดยมีวัตถุประสงค์หลักดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพและสร้างการยอมรับให้กับคณะกรรมการกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กระดับตำบล 2. เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการเก็บรวมทั้งการใช้ฐานข้อมูลในการวางแผนคุ้มครอง ช่วยเหลือ พัฒนาเด็กและเยาวชนในตำบล 3. เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชน ทั้งกลุ่มพ่อแม่ให้มีทักษะในการดูแลและพัฒนาเด็กและเยาวชน 4. เพื่อพัฒนาและประชาสัมพันธ์คู่มือการสร้างตำบลอยู่ดีมีสุขสำหรับเด็ก เยาวชน และครอบครัว ซึ่งตลอดระยะเวลาการดำเนินงานในพื้นที่นำร่องในด้านการคุ้มครอง การช่วยเหลือพัฒนาเด็กและเยาวชนดีขึ้นเป็นลำดับ จนนำมาสู่การเป็นตำบลต้นแบบด้านการปกป้องคุ้มครองเด็กในปัจจุบัน โดยมีผลความสำเร็จที่สำคัญเกิดขึ้นในโครงการดังนี้ 1. เกิดคณะกรรมการกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กระดับตำบลขึ้นทั้ง 3 ตำบล 2. คณะกรรมการได้รับการพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ อาทิเช่น ความรู้เรื่องสิทธิเด็ก จิตวิทยาการให้คำปรึกษา การสังเกตและการคัดกรองเด็ก ความรู้เบื้องต้นในการจัดการเคส รายกรณี ช่วยเหลือส่งต่อ และบริการจัดการเคส การปฐมพยาบาลทางใจ ความรู้เรื่อง EF วัคซีน การเยี่ยมบ้าน และการพัฒนานโยบายคุ้มครองเด็กระดับองค์กร 3. เกิดนโยบายปกป้องคุ้มครองเด็กขึ้น ตำบลละ 1 ฉบับ ตามบริบทของตำบล โดยนโยบายดังกล่าวได้รับการรับรองจากคณะทำงาน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งขึ้น และลงนามโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละตำบล เพื่อประกาศใช้ในตำบลของตนเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนโยบายดังกล่าวถูกพัฒนาขึ้นโดยคณะกรรมการกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กระดับตำบล 4. เด็กและเยาวชนในชุมชนมีศักยภาพเป็นแกนนำขับเคลื่อนโครงการเพื่อพัฒนาเพื่อนๆ เด็กและเยาวชนในชุมชนของตัวเอง เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาตำบลของตนเองให้อยู่ดีมีสุขเพิ่มขึ้น 5. เด็กอายุ 0-5 ปี มีเปอร์เซ็นต์การเข้าถึงวัคซีนในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นร้อยละ 85% 6. องค์การบริหารส่วนตำบลมีฐานข้อมูลเด็ก 0-18 ปี ซึ่งสามารถใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ รวมทั้งการวางแผนให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน
7. เกิดการประชุมเพื่อช่วยเหลือเคสเร่งด่วนใน 3 ตำบล โดยกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กระดับตำบล จนนำมาสู่ความช่วยเหลือเด็กที่อยู่ในกลุ่มสีแดง กลุ่มที่มีภาวะเสี่ยงสูง โดยในการประชุมจะประกอบด้วยหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่เป็นประธาน ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และทีมสหวิชาชีพ โดยมีเคสได้รับความช่วยเหลือทั้งสิ้นจำนวน 132 ครอบครัว
8. เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ที่เด็ก เยาวชน และครอบครัวสามารถทำกิจกรรมตามความสนใจของตัวเอง เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว รวมทั้งสนับสนุนให้เด็กเยาวชนได้ใช้ความรู้ความสามารถสร้างกิจกรรมได้อย่างอิสระ 9. จากแผนช่วยเหลือพัฒนาเด็กเยาวชน ทำให้เกิดการส่งเสริมอาชีพทางเลือกให้กับเยาวชนนอกระบบในชุมชน เพื่อให้ทุกคนมีทางเลือกด้านอาชีพ ผ่านการเรียนรู้เรื่องการทำอาหาร โดยพัฒนาจากการเรียนรู้ในต้นทุนวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น ทำให้สามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพ รู้จักพึ่งพาตนเอง ทักษะที่จำเป็นในอนาคต ตระหนักในความรับผิดชอบ เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา วิเคราะห์และตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิผล 10. เกิด Case Manager ที่มาจากคณะกรรมการกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กระดับตำบล จำนวน 6 คน มีศักยภาพในการดำเนินงานช่วยเหลือและพัฒนาเด็ก เยาวชนครอบครัวให้มีความอยู่ดีมีสุข 11. เกิดคู่มือตำบลอยู่ดีมีสุขต้นแบบด้านการปกป้องคุ้มครองเด็ก 1 ฉบับ เพื่อเป็นเครื่องมือที่สำคัญ เป็นสื่อกลางในการนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานให้กับองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆที่สนใจทำไปเป็นโมเดลต่อไป
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาของโครงการ ผมคิดว่าเทศบาลตำบลท่าสาป มีความเข้มแข็งขึ้นเยอะในเรื่องของการช่วยเหลือและพัฒนาเด็กและเยาวชน ปัจจุบันเรามีแผนช่วยเหลือและพัฒนาเด็ก มีนโยบายปกป้องคุ้มครองเด็ก เรามี case manager เรามีฐานข้อมูล เรามีแกนนำเด็กเยาวชนที่สามารถลุกขึ้นทำกิจกรรมเองได้ ขอบคุณกลุ่มลูกเหลียง ขอบคุณสสส และภาคีทุกส่วนที่มาร่วมกันทำงาน สร้างระบบปกป้องคุ้มครองเด็กร่วมกับเทศบาลตำบลท่าสาป เราจะนำไปต่อยอดทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็กเยาวชนและครอบครัว วันนี้ท่าสาปเราพร้อมที่จะเป็นตำบลต้นแบบปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน